ทุกคนนี่นะคะก็คือสีผมที่เราได้เนาะแต่ตอนนี้นะคะก็คือเป็นแสงไฟไปก่อนนะคะ ทุกคนสวยมากก็คือสีผมโดนใจสุดๆ แต่ว่าทุกคนคือเบนเจ็บหนังหัวมากนะ ทุกคนดูดิเบนว่าเป็นแผลแน่เลยอะทุกคนดูเห็นป้าแผลแบบว่าใหญ่มากทุกคนแบบว่า เจ็บมากนะ แบบนอนก็รู้สึกแบบว่ามีอะไรแบบที่ผมอะแล้วก็ไม่กล้าที่จะดึงนะคะ ทุกคนกลัวแบบผมหลุดออกมานะทุกคนดูดิเห็นป้าโอ้โหเต็มหัวไปเลยอะเครียดมากนะคะ ทุกคนสีผมสวยจริงแต่หนังหัวคือถลอกไปหมดแล้วแง่ทำไงดีอะเครียด
เธอไม่ต้องกลัวหรอกว่าเธอแพ้แล้ว ตอนนี้เธอแพ้แล้วจ้า หนังศีรษะเป็นแผลจากการใช้น้ำยากัดผม เป็นตุ่มแดงๆที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมก็เลยลองเอาบาชองเนี่ยมาทาที่หัวที่เป็นแผลเป็นตุ่มๆแดงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบาชองมีสารสกัดจากธรรมชาติ และเหมาะสำหรับผิวที่แพ้ง่าย เป็นเซตเดิม เป็นสิวรอยสิวอะไรบาชองรักษาได้หมด ยืนยันจากเบนซ์และเมลก็เข้ามาดูแล้วว่าตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่
เฮ้ย อันนี้จริงมากทุกคนเบนขอ confirm เลยนะ เพราะว่าเบนเป็นภูมิต่ำใช่ไหมแล้วเบนก็เลยชอบเป็นแบบว่าผิวแพ้มีผดผื่นคันนะคะ ขึ้นมาแบบง่ายๆเลยนะ แล้วเบนน่ะก็ใช้เซรั่มชองทาจริงๆนะคะ ทุกคน แล้วสรุปว่าเบนหายจริงจ้าทุกคน อยากบอกต่อมากๆว่าเป็นเซรั่มยาสามัญประจำบ้านของเบนเลยนะคะ น้องเมลมองแม่ด้วยความรักใช่ไหมลูก